เป็นหญิงสาวสวยวัย 23 ปี เธอทำงานเป็นพริตตี้เดินแบบถ่ายแบบต่างๆ ตามที่มีคนจ้างเธอไปทำ และทุกวันนี้เบลก็ได้แอบคบหาแฟนหนุ่มทั้ง 3 คนพร้อมกัน โดยที่ 3 หนุ่มนั้นไม่ได้สงสัยอะไรเธอเลย ซึ่ง 3 คนนั้นก็คือ ต้น แบงค์ แล้วก็เจค ต้นเป็นเด็กหนุ่มที่เรียนอยู่มหาลัย เขาหล่อรวย เป็นดาวมหาลัย ดาวติ๊กต็อก แบงค์หนุ่มหล่อทายาทเศรษฐีที่มีธุรกิจหลายบริษัทในประเทศ เจคหรือเจคอบ หนุ่มลูกครึ่งเป็นนักแสดงดาราชื่อดังในฮอลลีวูด เรื่องราวของชายสามหญิงหนึ่ง ความรักของพวกเขาจะเป็นยังไงไปชมกันครับ เรื่องราวของต้น วันนี้ต้นไม่ได้ไปเรียนที่มหาลัย ต้นได้โทรศัพท์ชวนเบลไปดูหนัง เบลนั้นตอบตกลงทันที พอมาถึงโรงภาพยนตร์ขณะที่นั่งรอดูหนังอยู่นั้น เบลก็ได้สังเกตเห็นว่าต้นมัวแต่ดูโทรศัพท์ โดยที่ไม่สนใจเบลเลย แล้วก็มีคนรอบข้างที่รู้จักต้น มาขอถ่ายรูปมาพูดคุยกับต้น แล้วเบลก็เงียบไม่พูดอะไร แล้วขณะดูหนังอยู่นั้น ต้นก็ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์แชทอยู่ตลอด จนทำให้เบลเกิดเครียด ไม่มีอารมณ์ที่จะดูหนังขึ้นมา เบลได้ลุกขึ้น แล้วเบลก็เดินออกจากโรงหนัง ต้นต้องเดินตามไป เบล เบล เขาจับมือเบลได้ทันที เบลเป็นไรอ่ะ เบลหันมาพร้อมสีหน้าไม่ดี เธอชวนฉันมาดูหนัง แต่กลับไม่สนใจอะไรฉันเลย แต่ก่อนต้นไม่เป็นแบบนี้นี่ เบลก็ดูสิ มีคนกดไลค์เพจผมเยอะเลย และมีคนตอบคอมเมนต์ผมมาก จนผมพิมพ์ไม่ทันอ่ะ แล้วจะมาพิมพ์อะไรตอนที่เราดูหนังด้วยกัน แยกแยะหน่อยสิ เบลก็ได้รีบวิ่งออกไปทันที แล้วต้นก็ได้ตะโกนขึ้นว่า ไปเลย ไป แฟนคลับที่รักผมมีตั้งเยอะแยะ ผมไม่ง้อคุณหรอก เบลได้รีบขึ้นรถแท็กซี่แล้วกลับไปที่ห้องทันที วันต่อมาขณะที่เบลเดินทางไปทำงาน แล้วเธอก็ได้ดูโทรศัพท์ เธอก็ได้เห็นข่าวจากเพื่อนในเฟซที่เขาแชร์ต่อๆกันว่า มีหนุ่มหล่อดาวติ๊กต็อกคนหนึ่งผูกคอเสียชีวิตในบ้านของเขา โดยมีรูปเครื่องหมายหัวใจบนหน้าผากผู้ตายด้วย ขณะที่เบลเลื่อนโทรศัพท์ดู จึงพบว่าเป็นต้น เบลเธอตกใจมากทำอะไรไม่ถูก เบลเลยไม่ไปทำงานแล้วกลับไปที่ห้อง เธอก็ได้แค่นอนร้องไห้และเสียใจเท่านั้น เรื่องราวของแบงค์ วันหนึ่งแบงค์ได้ชวนเบลมางานเปิดตัวโชว์รูมรถของเขา และเขาก็ได้บอกให้เบลเป็นพริตตี้รถหรูที่แพงที่สุดในงาน แต่วันนั้น เบลได้แต่งตัวสวยมาก เซ็กซี่ ยืนแอคท่าอยู่ข้างรถหรูนั่น และมีนักข่าวสื่อมวลชนล้อมรอบถ่ายรูปไปด้วย แบงก์ก็ได้เดินเข้ามาแล้วบอกกับเบลว่า วันนี้ผมจะเปิดตัวคุณให้พ่อกับแม่ได้รู้จักคุณ เบลดีใจมากจนพูดไม่ออก เธอพยักหน้าและอมยิ้มอย่างมีความสุข แบงค์ได้จับแขนพาเบลเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง เบลนั่งรอผมในห้องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปเรียกพ่อกับแม่มาตรงนี้ แล้วเบลก็ได้นั่งรอบนโซฟาในห้องนั้น สักพัก เบลก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนทะเลาะกันอยู่ห้องข้างๆ ด้วยความสงสัยเบลก็เลยแอบฟังดู เธอเอาหูแนบไปที่ผนังห้อง นั่นเป็นเสียงของแบงค์ซึ่งคุยกับพ่อแม่ของเขา และในขณะนั้นเบลได้ยินว่า แบงค์ลูก แม่มั่นหนูให้กับคริสแล้วนะ ลูกจะมาปฏิเสธแบบนี้ไม่ได้ ลูกกับคริสน่ะเรียนที่เมืองนอกมาด้วยกันตั้งแต่เด็กจนโต ดูน้องคริสสิ เขามีโรงแรมหรูในหลายประเทศเลยนะ ใช่ครับแม่ แต่เราเป็นแค่เพื่อนกันนะครับ
ฟังพ่อนะลูก ไม่ว่าอะไรก็ช่าง ลูกต้องแต่งงานกับคริสเท่านั้น
แล้วพ่อกับแม่ก็เดินออกไป ไม่ฟังแบงค์อธิบายอีก เบลที่แอบฟังอยู่นั้น เธอได้ยินเช่นนั้น เธอแทบเข่าทรุด เธอร้องไห้และวิ่งออกจากห้องนั้นทันที เบลได้รีบกลับไปที่คอนโดของเธอทันที แบงค์ได้เปิดประตูเข้ามาหาเบล แต่ก็ไม่เจอเธอ เขาเลยโทรศัพท์หา แต่โทรยังไงก็ไม่ติดพอเบลปิดเครื่อง และคืนนั้นเอง เบลก็ได้นอนร้องไห้ทั้งคืนด้วยความเสียใจที่เธอได้ยินเช่นนั้น <laughs> ทำไมฉันไม่สมหวังกับความรักเลย วันรุ่งขึ้นขณะที่เบลตื่น เขาได้เปิดทีวีเพื่อดูข่าว เบลได้เห็นข่าวการเสียชีวิตของชายคนหนึ่ง ซึ่งนั่นเองเป็นข่าวที่เบลช็อกอีกครั้ง เมื่อหนุ่มแบงค์แฟนของเธอผูกคอเสียชีวิต ภายในโชว์รูมรถของเขา โดยผู้อ่านข่าวได้เล่าว่ามีเครื่องหมายรูปหัวใจบนหน้าผากผู้ตายด้วย เบลได้ยินเช่นนั้น เธอแทบช็อกหมดสติเลยทีเดียว ไม่นะแบงค์ ทำไมเธอทำแบบนั้น เรื่องราวของเจค เจคหนุ่มหล่อลูกครึ่ง ส่วนมากเจคจะไปแสดงหนังที่ต่างประเทศ เมื่อเจคกลับมาที่ไทย เขาจะมาหาเบลอยู่ตลอด เจคชอบให้เบลมาดินเนอร์ที่คอนโดสุดหรูของเขา วันหนึ่งที่เจคกลับมา เจคได้ติดต่อไปหาเบล เพื่อที่จะให้เบลมาดินเนอร์ที่คอนโดของเขาเช่นเคย และวันนั้นเองเจคได้พาเพื่อนนักแสดงหนุ่มฝรั่ง ซึ่งเล่นหนังด้วยกันกับเขามาพักที่ห้องเขาด้วย เบลได้เดินทางมาถึงที่หน้าห้องเจคและเคาะประตู เพื่อนของเจคก็ได้เปิดประตูออกมา เบลตกใจมาก เธอคิดว่าเธอเข้าห้องผิด สักพักเจคก็ได้เดินมา เจครีบเข้าโอบกอดและหอมไปที่แก้มเบลทันที และบอกว่า Hi เบล ผมคิดถึงคุณจัง ที่รักนี่คือเพื่อนผมมาติน ที่แสดงหนังด้วยกันไง หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ผมเล่าให้คุณฟัง เบลทำสีหน้างงๆ ขณะที่พวกเขารับประทานอาหารกันอยู่นั้น เบลก็ได้เห็นว่าเจคนั้นรินไวน์ให้เพื่อนเขาอย่างมาก และเธอก็ได้เห็น ขวดไวน์อีกหลายขวดซึ่งกินหมดแล้ววางเรียงกันอยู่ข้างโต๊ะ แต่เบลก็ไม่พูดอะไร แล้วเธอก็เห็นว่าเจคนั้นก็ดื่มมากเช่นกัน วันนั้นเจคไม่ได้พูดอะไรมาก แค่บอกเบลว่าพรุ่งนี้เขาจะไปออกรายการสดเปิดตัวหนังของเขา แล้วเขาก็ชวนเบลไปด้วย สักพักเจคก็เอ่ยขึ้น วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะเบล วันนี้ผมกับเพื่อนเมามากแล้ว โอ้ยมาตินสินอนหัวทิ่มไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะ โอ้ที่รักผมรักคุณนะ พรุ่งนี้เราจะไปด้วยกันใช่ไหม โอเคเจค รีบไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมา แล้วเจคก็เดินเซไปที่นอนของเขา เบลก็ได้สังเกตเห็นว่าเพื่อนของเจคนั้นก็นอนบนที่นอนของเจคด้วย เจคได้คิดว่าเบลได้กลับออกไปแล้ว แต่ที่จริงเบลยังอยู่ในห้อง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเพื่อนของเจคพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า ผมรักคุณ ผมอยากมีอะไรกับคุณ สักพักก็มีเสียงบางอย่างเหมือนเสียงจูบ แล้วก็เสียงต่างๆนานาก็เกิดขึ้น ในช่วงนั้นเองเบลก็ได้แค่ทึ่งทำอะไรไม่ถูก เธอตัวสั่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เธอได้สัมผัส และเธอก็เดินย่องออกจากคอนโดนั่น และรีบกลับอย่างรวดเร็ว เบลนั้นรู้สึกหดหู่และเศร้ามาก ทำไมไม่มีความรักที่แท้จริงที่เกิดกับเบลบ้างสักที ทำไมเจอแต่เรื่องร้ายๆแบบนี้ วันรุ่งขึ้น พอเธอตื่นขึ้นมา เธอก็ได้เปิดทีวีดูข่าวเหมือนเดิม เบลก็ได้เห็นข่าวที่สะเทือนใจอีกครั้ง เมื่อเบลได้มองไปที่ทีวี เห็นผู้สื่อข่าวรายงานในทีวีไลฟ์สดว่า คู่รักเกย์ในคอนโดหรูแห่งหนึ่ง ถูกฆาตกรรม ผู้ที่เสียชีวิตก็คือ ดารานักแสดงหนุ่มชื่อดัง นั่นก็คือคุณเจคนั่นเอง ถูกแขวนคอ และก็มีรอยรูปหัวใจบนที่หน้าผากของเขา และอีกศพถูกพบในห้องน้ำ เมื่อเบลได้ยินเช่นนั้น เธอแทบพูดอะไรไม่ออก และแค่ก้มร้องไห้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมคนที่ฉันรักต้องตายไปกันหมด ตกเย็นมาเบลได้ยินเสียงเคาะประตูที่หน้าห้อง พอเปิดประตูเบลก็ได้เห็นหนุ่มคนหนึ่งมายืนที่หน้าประตูห้องเธอ และหนุ่มคนนั้นได้เอ่ยขึ้น สวัสดีครับ ผมนักสืบองอาจครับ ผมมาทำคดีคุณต้น ซึ่งคุณต้นได้เสียชีวิตได้ 3-4 วันแล้ว ผมก็เลยอยากมาสอบถามคุณว่าคุณสนิทกับต้นยังไง เพราะตอนเขาไลฟ์สดอยู่ที่โรงหนัง ผมเห็นคุณอยู่ในไลฟ์ในวิดีโอของเขาด้วยนะฮะ เบลได้ตอบว่า เรารู้จักกันค่ะ ตอนเรียนที่มหาลัย ต้นเป็นรุ่นน้อง ส่วนหนูเป็นพี่สตาฟให้กับน้องต้นค่ะ ต้นเป็นดาวมหาลัย เขาชวนหนูไปเป็นที่ปรึกษาต่างๆนะคะ อ๋อครับ แล้วก่อนเหตุการณ์ที่ต้นผูกคอตายนั้นคุณอยู่ที่ใดครับ วันนั้นฉันได้ไปทำงานที่โชว์รูมรถแห่งหนึ่งค่ะ พอรุ่งเช้าฉันก็ได้ยินข่าวต้นเลยค่ะ ฉันตกใจมาก และไม่รู้จะทำยังไง และตอนนั้นงานมันก็รัดตัวมากนะคะ แล้วเลิกงานก็เกือบเที่ยงคืน โอเค ผมแค่มาถามคุณแค่นี้ อ่ะ นี่นามบัตรผมครับ ถ้ามีเรื่องอะไรมีข้อมูลอะไรเบาะแส ให้รีบโทรหาผมด่วนเลยนะครับ ได้ค่ะ มีอะไรฉันจะรีบโทรแจ้งคุณ 1 เดือนผ่านไป เบลก็ไม่ได้โทรหาตำรวจคนนั้นเลย จนวันหนึ่ง ตำรวจองอาจได้เข้ามาหาเบลที่คอนโดอีกครั้ง คุณเบลอยู่ไหมครับ เบลเปิดประตูมองไปที่หน้าตำรวจ สวัสดีครับ ผมองอาจนะครับ คุณเบลสบายดีนะครับ คือผมไม่เห็นคุณติดต่ออะไรผมเลยนะฮะก็เลยขออนุญาตมาถามความคืบหน้าอีกครั้งนะครับ เชิญคุณนักสืบเข้ามาข้างในก่อนค่ะ ขอโทษด้วยค่ะคุณองอาจ ช่วงนี้หนูไม่ค่อยสบายนะคะ ส่วนมากพักผ่อนในห้อง พอมีอะไรคืบหน้าไหมครับ ถ้ามีอะไรหรือให้ช่วยอะไรบอกผมได้นะครับ ต้องขอโทษด้วยที่รบกวน เดี๋ยวผมกลับก่อนละครับ คุณองอาจคะ เดี๋ยวก่อน คือพรุ่งนี้นะคะ หนูว่าจะไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด พอดีหนูเดินสะดุดบันไดนะคะ กะว่าจะเดินทางลำบาก คุณพอที่จะพาหนูไปได้ไหมคะ พอดีต้นเขามีเพื่อนสนิทคนนึงนะคะ อยู่ที่อีกอำเภอนึงมันเป็นทางผ่านพอดี เราน่าจะได้เบาะแสจากคนคนนั้นนะคะ อ๋อได้คุณเบล พรุ่งนี้ผมจะพาคุณไป พอรุ่งเช้า องอาจก็ได้มาหาเบล และพาเบลไปที่ต่างจังหวัด ขณะเดินทางเบลก็ได้เอ่ยขึ้น คุณองอาจคะ หนูรู้สึกเวียนหัวจัง แวะร้านขายยาให้หน่อยค่ะ หนูว่าจะซื้อยาแก้เมารถสักหน่อย องอาจได้จอดรถข้างทางเพื่อจะให้เบลไปที่ร้านขายยานั่น หลายชั่วโมงต่อมาเบลได้บอกองอาจว่าใกล้ถึงบ้านเพื่อนของต้นแล้ว และช่วงเวลานั้นก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม คุณองอาจเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะคะ อีกหน่อยก็จะถึงแล้ว และขณะนั้นเอง นายองอาจก็รู้สึกสลึมสลือ ง่วง ตาลาย แล้วเขาก็เสียหลัก รถก็ได้ไปชนเสาหลักกิโลเมตรข้างทาง และตำรวจองอาจก็สลบทันที พอตำรวจองอาจรู้สึกตัวขึ้น เขาก็ได้รู้ว่าแขนขาของเขาถูกมัดไว้กับบนเตียงแห่งหนึ่ง อยู่ในบ้านร้าง เขาได้ขยับและดิ้นอย่างสุดแรง และเขาก็ได้เห็นเบลกำลังเอาเชือกมาคล้องที่คอเขา และอุ้มเขาขึ้นไปบนเก้าอี้ เชือกขึ้นให้เขายืนบนเก้าอี้ และถ้าเบลถีบเก้าอี้นั้น ก็แสดงว่าตำรวจองอาจถูกฆาตกรรมนั่นเอง พอองอาจได้สติด้วยความตกใจ เขาเลยตะโกนถามเบลว่า
เบล เบลทำไมทำแบบนี้
ด้วยความที่เบลเอาผ้าปิดปากองอาจไว้ เธอเลยได้ยินไม่ชัดเจน และเบลในสีหน้าที่โหดร้าย <laughs> กูไม่ใช่เบล กูจะฆ่าคนที่ไม่รักกู ขณะที่เบลกำลังถีบเก้าอี้เพื่อให้ตำรวจตาย ก็มีเสียงคนตะโกนขึ้นมาว่า เบล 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 เบลได้หันไป และมองไปที่เสียงในเงามืดนั่น เบลตกใจ แล้วในเงามืดก็ค่อยๆปรากฏเป็นร่างชายคนหนึ่ง เบลได้เอ่ยขึ้น ฮะ พี่แดง พี่แดงใช่ไหม ฮะ พี่แดง เบลรอพี่นานมาก พี่ไปอยู่ไหนมา รู้ไหม หนูรักและคิดถึงพี่มากนะ พี่แดง พี่มาอยู่กับเบลนะพี่นะ เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปทำไร่ทำสวนที่เราฝันกันไว้ไง พี่แดง หลังจากนั้นร่างพี่แดงก็ละลายหายไป ขณะที่ตำรวจองอาจนั้นกำลังคว้ามีดพกที่เหน็บอยู่กระเป๋าด้านหลังกางเกง และเบลกำลังเดินมาหาเขา ตำรวจองอาจทำเป็นนิ่งๆ ขณะที่เบลเดินเข้ามาใกล้ๆ เขาก็เลยกระตุกร่างกาย จนเบลล้มนอนราบกับพื้น ตำรวจองอาจเอามีดกรีดเชือกที่มัดแขนจนหลุด แล้วตำรวจองอาจก็เอาเชือกนั้นกลับไปมัดที่เบลแทน แล้วก็เอาเชือกอีกเส้นหนึ่งมาแขวนที่คอเบล เหมือนที่เบลทำกับเขา พอเบลรู้สึกตัว เธอดิ้นอย่างแรง เธอได้พบว่าตัวเองถูกมัดมือและเชือกห้อยคออยู่ และยืนอยู่บนเก้าอี้ เธอรู้สึกว่ามีเลือดไหลบนหน้าผากเธอด้วย ตำรวจองอาจได้ถ่ายรูปมือถือแล้วส่งให้เบลดู องอาจได้เอ่ยขึ้น นี่ไง ชอบใช่ไหม รูปหัวใจบนหน้าผาก แล้วเบลก็ได้ยินตำรวจองอาจพูดว่า พี่แดงครับ ผมล้างแค้นให้พี่แล้วนะครับ แล้วตำรวจก็ถีบเก้าอี้ออก ซึ่งทำให้เบลโดนเชือกรัดอย่างแรง เบลได้ดิ้นสุดชีวิต สุดท้าย เธอก็ไม่รอด สักพักก็มีดวงไฟประหลาด3ดวงลอยมา นั่นก็คือดวงวิญญาณของต้น แบงค์ และเจค มายืนดูเบลเสียชีวิตนั่นเอง ดวงวิญญาณทั้งสามยิ้มด้วยความพอใจ แล้วก็ล่องลอยหายไป 5 ปีก่อนหน้านี้ที่จะเกิดเรื่องขึ้น เบล เธอเป็นสาวอวบอ้วน เธอได้คบกับคนชื่อแดง พวกเขาเรียนอยู่ที่มหาลัยด้วยกัน และอยู่ห้องเดียวกัน แดงนั้นเป็นคนบ้านนอกหน้าซื่อๆคนหนึ่ง แล้ววันหนึ่ง แดงก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถึง5ใบ เบลกับแดงดีใจมาก ผมว่านะเบล เงินที่ได้ ผมจะไปลงทุนใช้ชีวิตทำไร่ทำนาทำสวนกัน เบล ผมจะแต่งงานกับคุณ พอเบลได้ยินเช่นนั้นทำให้เบลไม่ชอบสักเท่าไหร่ เบลก็เลยได้บอกกับแดงว่า ให้เราเรียนจบโทก่อนได้ไหม เราจบแค่ป.ตรีก็พอแล้วเบล เงินที่ได้มาเราเอาไปบริหารเกษตรกรรมให้มันถูก ถ้าเราทำได้เราก็จะสบายไปตลอดเลยนะ เราจะมีฟาร์ม มีทั้งสวนผัก บ่อปลา บ่อกุ้ง โรงงานเล็กๆ เสริมที่บ้านนอกเราไง ซึ่งแดงณตอนนั้นยังไม่ได้บอกใครนะครับว่าเขาถูกรางวัล มีแค่เบลเท่านั้นที่รู้ แล้วเขาก็บอกกับเบลว่า เบล พรุ่งนี้เราจะไปขึ้นเงินด้วยกัน พอผมได้เงินแล้ว เดี๋ยวผมบอกพ่อกับแม่ พี่น้อง ผมจะใช้หนี้ให้พวกเขาด้วย ยิ่งทำให้เบลคิดไปต่างๆนานา แต่วันนั้นเบลก็ได้บอกกับแดงว่า พี่แดง พอดีคนข้างบ้านเขาโทรมาบอกว่าแม่ไม่สบายนะหนูต้องรีบไปหาแม่ด่วน ถ้าแม่ดีขึ้นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูรีบมา แล้วเราไปขึ้นเงินด้วยกันนะ และคืนนั้นเอง ขณะที่แดงนอนหลับอยู่ในห้องคนเดียว เบลก็ได้แอบเข้ามาในห้องแดง และค้นหาลอตเตอรี่นั้น เสียงค้นหาทำให้แดงที่นอนอยู่นั้นรู้สึกตัว แล้วแดงก็ลุกขึ้นมา ด้วยความตกใจจนทำให้เบลเสียสติ เบลได้หยิบไม้ตีกอล์ฟที่อยู่ข้างๆผนังฟาดไปที่แดงทันที โดยโดนที่หน้าผากของแดง แล้วแผลนั้นก็เป็นรอยเหมือนรูปหัวใจ แล้วก็มีเลือดออกมา แล้วแดงก็สลบไป เบลได้พบลอตเตอรี่ที่ใต้หมอน แล้วเธอก็ได้มองไปที่แดง เธอเห็นว่าแดงนอนแน่นิ่งไปแล้ว แล้วเธอก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับศพแดงยังไง เธอเลยเช็ดแผลบนหัว แล้วก็ได้ใช้ผ้าห่มผืนบางรัดไปที่คอ แล้วแขวนไปที่กรงหน้าต่างห้อง แล้วเบลก็ออกไป วันต่อมาเบลก็ได้ไปขึ้นเงิน แล้วไปทำศัลยกรรมทั้งตัว เปลี่ยนใบหน้าใหม่ แบบสวยจนคนรู้จักแทบไม่รู้จักเลย แล้วเบลก็ใช้ชีวิตหรูไฮโซมาตลอด มาที่นายองอาจน้องของนายแดง องอาจได้เรียนตำรวจจนจบ และเขาได้เป็นตำรวจนักสืบ เขาสัญญากับครอบครัวเขาว่าเขาจะเอาฆาตกรที่ฆ่าพี่ชายมาลงโทษให้ได้ แล้วเขาก็สืบไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับเบล แล้วก็เฝ้าตามดูเบลมาตลอด เขารู้นะว่าคนที่ฆ่าพี่ชายเขาก็คือเบล เขายังไม่มีหลักฐานพอที่จะจับเบลได้ จนมาเจอคดีของต้น แล้วก็สืบไปเรื่อยๆ จนมาคดีแบงค์ และสุดท้ายก็เจ๊ก และได้รู้ว่าเบลนั้นเป็นคนทำทั้งหมด แต่พยานหลักฐานก็มีน้อยเหลือเกิน จนไม่สามารถนำไปจับเธอได้ อาจได้ไปสนิทใกล้ชิดกับเบล เพื่อที่จะไปหาหลักฐานเพิ่มเติม จนได้พาเบลไปต่างจังหวัด ขณะที่ไปก็รู้อีกว่าตอนที่เบลลงไปซื้อยา เบลได้แอบเอายานอนหลับใส่ในน้ำดื่มให้เขาดื่ม องอาจนั้นรู้ตัว เขาก็เลยแกล้งขับรถชนเสา แล้วก็แกล้งสลบ โดยที่รู้ว่าเบลกำลังจะฆ่าเขา แต่ช่วงเวลานั้นเขาก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับเบลยังไง แล้วองอาจก็ได้โอกาสนี้จัดการฆ่าเบลซะเลย แล้วหนังก็จบลงไปครับ เป็นไงบ้างครับการ์ตูนเรื่องนี้ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ